สวัสดีค่ะ ช่องเกษตรผสมผสานพืชผู้กันดินสอค่ะ มื้อนี้สิมารีวิว ต้นไม้ต้นพืชที่ปลูก ในโคกหนองนาเฮา ต้นแรกนะคะ เริ่ม เอาเลิกเอาใช้ก็คือต้นกล้วยนะคะต้นกล้วย ปลูกด้วยคุณยายที่อยู่ในหมู่บ้านของแวงนี่แหละเพิ่นมาปลูกให้ ต้องขอบพระคุณเพิ่นหลายๆค่ะนี่ บอกว่าออกมาเบิ่งอีกเทื่อหนึ่งเพิ่นปลูกให้เรียบร้อยเลยพี่น้อง นะคะนี่ ต้นกล้วยโอ้ดีใจหลายๆค่ะ มีหนึ่งมีสองมีสาม มีสี่ มีห้า หก เจ็ดต้น แปดต้น เก้าต้น สิบต้น สิบเอ็ดต้นสิบสองต้น สิบสามต้น สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ดต้น สิบแปดต้น สิบเก้าต้น ยี่สิบต้น ยี่สิบเอ็ดต้นยี่สิบสองต้นพี่น้อง บอกว่ามาถึงบอกดีใจหลายๆค่ะเพิ่นรับอาสาเลยค่ะเพิ่นจะปลูกให้ ต้องขอบพระคุณเพิ่นหลายๆอย่างแห้งเลย บอกว่าดีใจอย่างแห้งมีผู้มาเบิ่งมาแย่งให้ ต่อไปเฮาก็คือสิได้เฮ็ดนา ส่วนบริเวณนี้นะคะส่วน ทงนี้นะคะเป็นการปลูกลงปอเทืองไว้ค่ะพี่น้อง ยังบ่ทันแทงอ่า ขึ้นแล้วค่ะนี่ แทงยอดขึ้นมาแล้วค่ะ อ่าซึ่งได้ลง ลงหว่านพร้อมกับตอนที่เฮ็ดไอ้โคกหนองนานะคะ พ่อใหญ่เพิ่นมาหว่านปลูกให้ขึ้นแล้วค่ะพี่น้องปอเทือง อีกประมาณเดือนสองเดือนอีกประมาณสองเดือนก็น่าสิได้ บนนี้ก็สิเป็นธง ปอเทืองนะคะ ขึ้นแล้วค่ะพี่น้อง ขึ้นแล้วค่ะ กำลังเกิด ค่ะ สำหรับมื้อนี้ก็รีวิวให้พี่น้อง ทราบ ความคืบหน้าของ โคกหนองนาเฮาเพียงแค่นี้ค่ะ สวัสดีค่ะ